สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ วันนี้เวลา 16:03 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสในฐานะประธานมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์เสด็จไปพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงบำเพ็ญพระกุศลประจำปีอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ประธานก่อตั้งและประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนเพื่อน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อวงการการศึกษาโดยทรงก่อตั้งมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนเมื่อปี 2525 ในโอกาสสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี